วันนี้มาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ sponsor by Big ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำมาข้ามเรือมาจากวัดบางนานอก
ใช่
มาที่วัดบางน้ำผึ้ง ใกล้นิดเดียวเองเนาะ
อ่าฮะ เออของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเออ
ของกินเยอะมากเลยอ่ะ นี่เรามาพัก ดูซิตรงนี้ต้นนี้เขาเรียกว่า ม่านบาหลี
สวยไหมนี่
มีสีชมพูด้วยนะ ไม่ใช่ต้นไทรนะจ๊ะ รู้หรือเปล่าเนี่ย ม่านบาหลี <laughs> เดี๋ยวพาไปดูรอบๆเลยเรามีเมี่ยงคำด้วย อ่ะบิ๊กเร็ว มาชม <laughs> ไหนหัวเราะโชว์สิ <laughs>
ฮ่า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 
ไหนเมี่ยงคำอย่างนี้
ตรงนี้
ไอ้คนค่ะ นี่นะคะเมี่ยงคำ บิ๊กชอบกินใช่ไหม
อร่อยอันเนี้ยเพื่อสุขภาพเลย
รอ
เออใคร กินแล้วไม่อ้วน
กินแล้วไม่อ้วนไหนดูซิมันคืออะไร
มีแต่สมุนไพรอ่ะ อ่ะ
มาเที่ยวกันนะคะ ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย